สวัสดีค่ะ เจอกับเกลเหมือนเดิมนะคะ กับเกม FC Mobile เกมฟุตบอลระดับโลกค่ะ เอาแกนขับใหญ่เลย <laughs> ก็วันนี้ก็มาสุ่มเพชรค่ะ เพชรเยอะค่ะ เกือบ 37,000 เพชรเนี่ย เนาะ เพชรหาง่ายค่ะ หาไม่ยาก เดี๋ยวก็มา เพชรมาเรื่อยๆค่ะ มา เดี๋ยวเกลจะมาสุ่มเพชรกิจใหม่นะคะของ UCL ค่ะ เอาเป็นติ๊กตอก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 เอาเป็น 3,000 เพชรแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันลุ้นได้เยอะดีตั้งแต่101ถึง107 เมื่อวานสุ่มไปนะคะ ได้101นะคะ โอ้ my god ก็คือสตาร์ทที่101 ก็ได้101 เลยนะคะ ภูมิใจอย่างยิ่ง <laughs> มา เดี๋ยวเกลนับ1 2 3นะคะ1 2 3กด อันนี้แพ็คแรกนะคะ โอเค แพ็คแรกนะคะ เดี๋ยวแพ็คที่2ไม่เอาแสงและ แต่จะนับ1ถึง20ละกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ว้าว อลังการ UCM นะคะ ลุ้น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 โอ้ย102นะคะ Organ ใส่หัวอีกแล้ว Organ เห็นอาการใช่ไหม อยู่ไกลมากเลย เห็นอาการใช่ไหมว่ามันไม่น่าได้อะไรดีใช่ไหม มาดูราคากันดีกว่านะคะ46 ล้าน แต่ไม่สนใจหรอกเพราะว่าเราไปแลกต่อได้ เดี๋ยวเกียวเอาไปแลกต่อเลยละกันเนาะ แลกต่อเลยละกัน ยังไม่พอใจนะคะ ยังไม่ต้องการนะคะเพราะว่ามันยังไม่ได้เป้า
ยังไม่พอไม่ใจ
เกลต้องไปเสียมัดเคกเยอะ เพราะว่านักเตะเกลแบบว่ามันขึ้นระดับแบบไอ้นี่แล้วอะ
โอครับ
ดูสิ ไม่ใช่ มันขึ้นระดับแบบ106ขึ้นแล้วไม่มี100อ๋อมี105 106 107 108 109แล้วแกน จะไป110กันอยู่แล้ว อัดมัดเคไม่ไหวหรอก นะเดี๋ยวเกลจะมาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเกลนะคะ
ยิ่งอันใหญ่
เดี๋ยวเกลจะมาทำภารกิจนะคะ รอบก่อนรองชนะเลิศ
ชนะแล้ว
เรอัลมาดริด เอาแบบไหนดีนะ
เอาแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
เอาแบบมืออาชีพไหม
เอากึ่งมืออาชีพเอากึ่งมืออาชีพ
เปลี่ยนเป็นมืออาชีพบ้างไหม เพราะว่า จะได้ชิ้นส่วน UCL นะคะ
แม่ก็เอาระดับแม่เอาระดับมืออาชีพไปเลย
ตำนานคงไม่ไหว เพราะว่ามันมีชิ้นส่วน UCL ไง ก็อยากลองไง เผื่อมืออาชีพมันจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าผ่านแม่ก็จะเอามืออาชีพทั้งหมดเลย
มืออาชีพกับมือใหม่แตกต่างกัน
เพื่อจะได้ชิ้นส่วน UCL
โอเค แม่มืออาชีพกับมือใหม่แตกต่างกันยังไง
เราจะไต่เต้า
ของรางวัล
ชอบฉากเนี้ยมากเลย สวยมากเลย เดินกันมาแบบยิ่งใหญ่มากเลย วันนี้ได้กินชานมไข่มุกนะคะ ชาเย็นนะคะ ชอบมากเลย ชอบฉากนี้มากๆเลย คือเขาทำแบบสวยมาก อลังการมากๆเลย จะรอดหรือเปล่านะ จะได้ชิ้นส่วนหรือเปล่านะ ดูแลดูท่าทางเหมือนจะยากเหมือนกันนะเนี่ย เขาจะแจกชิ้นส่วนให้เกลหรือเปล่านะ เหมือนมันจะ รู้สึกเหมือนจะยากๆหน่อยก็ไม่รู้
แม่ไม่เล่นแล้วเพราะว่ายาก
<chuckles> รู้สึกเหมือนจะยากอยู่นะแกน แม่รู้สึกได้เลยอะ นั่นไงไม่เข้าอีกแล้ว เฮ้ย ดูสิ เตะก็ โอ้ย เตะก็ไม่เข้าอีก โอ้ย 3 รอบแล้ว เอารอบที่4 มงอีก มง เตะ ไปไหนแล้ว ไปไกลเลยทีนี้รอบที่4 หาระยะ ไป โอ้ย โกเขาก็เหนียวเกิน มา อยู่แถวแถวโกนี่แหละ เกลอะ ดี เอ้ย เพลีย เพลียจิต ยากเกิน อยากได้ชิ้นส่วนกับเขาอีก อึ้งเลยเย้ เข้าสักที
อ๋อเข้าแล้ว
เข้าแล้วหนึ่งลูก เย้ โบ๊ะ โอ้ยเราจะถ่วงเวลายังไงล่ะ อีกตั้งโหเพิ่งได้31วิเอง เราจะถ่วงเวลายังไงล่ะนี่ เราจะถ่วงเวลายังไงแน่ ทำไงดีล่ะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ สกัด สกัด ถ่วงเวลาก่อน มาเตะ เตะ เตะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ครึ่งเวลา เหลืออีกครึ่งเวลา อุ้ย เกือบเข้าเลย ต้องเข้าอีกลูกหนึ่งจะได้สบายใจ ถ้าอย่างเงี้ยยังไม่สบายใจเลย เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถเสมอ ตีเสมอได้นะคะ ยังไม่สบายใจเลย อย่า อย่านะ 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 เดี๋ยวเลี้ยงลูกรอก่อน นี่เลี้ยงลูกรอก่อน ในเมื่ออยากจะชนะต้องเลี้ยงลูกทิ้งไว้ โอ้ย เตะออกไปอีก ไม่เป็นไรอยู่แถวแถวโก ไม่เป็นไรอยู่แถวแถวโก เฮ้ย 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 ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้เด้อ ไม่ได้เด้อ เดี๋ยวสกัดก่อนนะคะ สกัดก่อนนะคะ แย่งลูกก่อน โดนใบเหลืองอีก โดนใบเหลือง โดนใบเหลือง เดี๋ยวทวงเวลาไว้ก่อน <laughs> ขอทวงเวลาไว้ก่อนนะ <laughs> อย่านะ อย่านะ เดี๋ยวแพ้ ทวงเวลาไว้ก่อน ฮาเลย เดี๋ยวทวงเวลาไว้ก่อนนะคะ ออกอีก ออกอีก เอ้ย
แม่เลือกอะไรระหว่างออกอีกกับอื้ออืออือ้
เอ้ย โอ อีกนิดนึง โอ้โห เลยโกไปนู่นเลยแกน
ใช่
อย่านะ อย่านะ แม่กำลังทวงเวลาอยู่ อุตส่าห์เข้า 1-0 แหละ แล้วแถมเล่นมืออาชีพด้วยนะ เล่นแบบยากด้วย
โหโอโหโอโหโหโอโหโอโห
บางคนเขาเล่นตำนานเลยนั่นน่ะ ตำนานมันจะได้ชิ้นส่วนเยอะ เย้ ชนะแล้ว เย้ เย้ ดีใจสุดๆเลย ดูสิ ได้ชิ้นส่วน แล้วชิมี เย้ เดี๋ยวดูบัตรผ่านสิ ได้อะไรบ้างนะ ว้าว ได้เพชรด้วย ชิ้นส่วนนี้เขาเอาไปแลกเหรอ เขาไว้แลกใช่ไหม เย่ เดี๋ยวรับของฟรีก่อน อ๋อ อันนี้คือ เอาไว้ อันนี้เขาใช้กี่ชิ้นอะ โอ้โห ตั้ง300เนี่ย อันนี้200อุ้ยกรอบสวยมากเลยอะ104ก็เท่นะ104ก็เท่นะหล่อด้วย ทั้งเท่ทั้งหล่อเลย <laughs> โอ้โห เลิศแต่500ชิ้น โห หนักเลย เดี๋ยวเกียวมาดูซิภารกิจอะไรเกี่ยวสำเร็จ เขาบอกชนะ1แมตช์ในบันทึกเหตุการณ์ไอคอน โอ้ย ลองไปดูเนาะ เขาบอกชนะ1แมตช์ จะได้รับของ ดีนะเขามีแต้มมาให้1-0น่ะ อ่ะยิง โอ้โห เลย แรงไป เลย เย้ เข้าอีกลูกหนึ่งแล้ว ไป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  ตึง วาย อ้าว เข้าแล้ว สบาย แมตช์นี้สบายค่ะ บอทง่าย นี่ อ้าว เข้าแล้ว เข้าแล้ว อ้าว ทำไมเขานิ่งล่ะ เดี๋ยวไปรับของกันก่อนนะคะ ก่อนปิดคลิป ลุ้นสิจะได้อะไร นี่สำเร็จแล้ว เย่เย่ เดี๋ยวเก็บกลับไปก่อนนะ รับของประจำวันก่อน อ้าว อะไรนะ CAM ว้าว แล้วก็รับสตาร์พาร์ท ครบหมดแล้วนะคะ แล้วเกลจะเอาไปแลกเปลี่ยนได้หรือยัง เกลจะแลกเปลี่ยนมัชเชได้หรือยัง 90 91 80 87 เย่ได้แล้วนะคะ แลกเปลี่ยนไปเลย เย่ได้มัชเชแล้วเรียบร้อย ตอนนี้มัชเชเกลมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่มารับชม FC นี่บางคนนี่ชมจนจบคลิปแน่ๆ แล้วก็มีการแชร์ด้วย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลวิเคราะห์ช่องเขาก็บอกอยู่นะคะว่ามีการแชร์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บุยบุย